ละถ้าไม่ได้ไปโรงเรียนเดี๋ยวก็จะไม่ทันเหมือนเมื่อวานเอา เรียน ลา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 เฮ้ยวันนี้จะสายไหมเนี่ยเฮ้ยแต่เพิ่ง 7:50 อยู่เลยนะอุ้ยไม่ใช่แล้วเราต้องรีบเข้าห้องก่อนม.2/1 ยังไม่มีใครมาแล้วไปแสดงว่าวันนี้เรามาเช้า โอ้ยตายดิ วางของก่อน ให้ตายสิทำไมเป็นแบบนี้ทุกวันเลยนะ ตอนแรกก็นึกว่าจะสายแต่ก็ไม่สายอ่ะ เดี๋ยวเขียนก่อนครูสั่งงานมาเยอะมากลืมทำการบ้าน คือวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ไม่ได้ทำวันเสาร์วันอาทิตย์ไม่ได้ทำก็เลยมาทำวันจันทร์ วันเสาร์ไปเที่ยววันอาทิตย์ไปทะเล วันจันทร์กลับมาบ้านปุ๊บลืมทำการบ้าน ส่วนวันนี้วันจันทร์ก็ต้องมาทำที่โรงเรียนเพราะวันนี้เรามาเช้า ตอนแรกเราก็นึกว่าจะมาสายนะเนี่ยแล้วผู้ชายมายังเนี่ยอุ๊ยเขาก็นั่งอยู่เหมือนกัน แอบดูสิไหนโหยนั่งเรียบร้อยเลย เรามาโอ้นี่ไงใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้วเหลืออีกนิดเดียว ใกล้เสร็จแล้วอีกนิดนึง โหถ้าไม่เสร็จก็แย่เลย ใกล้เวลาแล้วนี่ เพื่อนผู้ชายเขายังไม่ได้ไปไหนเลยอุ๊ยอุ๊ยตายเราลุกทำไมอะ งานเราเสร็จแล้วเราลืมไปเลย โหถ้างานไม่เสร็จก็ไม่ลุกนะเนี่ยนะนั่งเฉยๆแหละไม่งั้นเราก็จะนอนง่วงเลย หลับดีกว่า
เอามา15 ขวดเนาะ
โหย ง่วงมากเลยหลับก่อนดีกว่าหลับก่อนดีกว่าเรา ไม่ได้ไม่ได้เราห้ามหลับเดี๋ยวนี้เลยห้ามหลับเลยนะ แหมถ้าหลับก็เป็นเหมือนเมื่อกี้แหละ ไหนดูซินอกหน้าต่างมีอะไร ฉันก็จะนั่งอยู่เฉยๆนี่แหละอ้าวเพื่อนผู้ชายไปไหนแล้วล่ะ เพื่อนผู้ชายหายไปแล้วอ่ะ ไม่เป็น
แต่ที่อันเจ้าใหม่ที่เขาเอาทุกวันนี้นั่นแหละ
ไรเราก็อยู่ตรงนี้
ก็ลูกมันลูกน้องมันนักกว่า
อย่างน้อยวันนี้อากาศข้างนอกก็ดีไม่เหมือนทุกทีไม่ต้องใส่แมสมาแล้ว เฮ้ยไม่มีอะไรต้องกลัว ใช่วันนี้ไม่มีอะไรต้องกลัวอีกแล้ว ไหนผู้หญิงมาแล้วเหรอ เอ๊ะเขาไปไหนอะเรางงจังเลยเดี๋ยวเราดูเพื่อนเขาดีกว่า แต่ยังไงเราก็ไม่อยากออกไปอยู่ดีนะเหมือนเพื่อนเขาเอากระเป๋าวางแล้วก็เดินออกไปกันอะ ยังไงฉันก็ไม่อยากทำหรอกนะเพราะว่าฉันก็จะนั่งอยู่ตรงนี้แหละนั่งมองหน้าต่างอุ๊ยมีอะไร ก็มีบรรยากาศสวยมากเลยอะ แล้วเมื่อไหร่ครูเขาจะมาสอนเนี่ยถึงว่าฉันก็จะกินข้าวมาแล้วก็เหอะ กินข้าวมาแล้วก็ยังหิวอยู่เลยโรงเรียนเขาจัดข้าวมาให้ก็จริงแต่ฉันก็ไม่อยากกลับเพราะฉันจะอยู่ตรงนี้โอ้ยจะไปเลเซนส์โอเค ซีก่อนซีก่อนโอเค อ๋อ 8:40หรอตอนนี้มัน40แล้วนี่นั่งก่อนนั่งก่อน รอครูมา ไหนดูซิ หุย เยี่ยมเลยอ่ะ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยโห สนุกมาก หลังจากเรียนไม่ใช่สิหลังจากโดดเรียนเสร็จ เฮ้ยร้านซูชิเปิดแล้วนี่นะไปร้านซูชิดีกว่าครูก็คงไม่ตามมาหรอกยังไงน่ะ เพราะว่าครูก็ไม่รู้หรอกว่าเราโดดเรียนมานะแล้วก็เราแต่งตัวแบบนี้ครูก็ไม่รู้ยังไงก็อย่างนั้นแหละ <laughs> ยังไงถ้าครูรู้อ่ะครูก็คงไม่เห็นเราเพราะว่าดูสิเราแต่งตัวเหมือนผู้ใหญ่จะตาย เนี่ยแต่งตัวขนาดเนี้ยครูก็ยังจำเราไม่ได้หรอกแน่นอนเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าณ ร้านซูชิบาร์หรือร้านซูชิ เข้าร้านซูชิดีกว่าวันนี้นั่งไหนดี สวัสดีค่ะเท่าแก่ สวัสดีค่ะวันนี้ขอนั่งไงนะคะมาคนเดียวหรอคะมาคนเดียวค่ะ วันนี้ขอสั่งเซตปกติได้ไหมคะเซตธรรมดาเลยค่ะอันนี้ค่ะ ไหนดูสิโอ้โหมีชาด้วยอ่ะเราชอบเมนูนี้ที่สุดเลยกินก่อนนะ โอ้ยนี่มันอร่อยจริงๆเลย อร่อยมากเลยโอ้เราก็ต้องทำแบบนี้มันอร่อยจริงๆนะคะมันอร่อยมากเลยนะคะ หลังจากกินซูชิเสร็จกลับมาบ้าน กินเสร็จอร่อยจริงๆหุย ลืมซื้อปลาทูมาให้เหมียวเลยอะ ไม่เป็นไรเข้าห้องไปก่อนดีกว่าเรา ครูก็ไม่รู้หรอกเราทำเป็นลาเราจะทำเป็นลาเพื่อนก็คงไม่เห็นเราหรอกนอกจากหัวม่วงคนนั้นที่ไว้ผมสั้นน่ะนะ นี่เราต้องแต่งตัวแบบไม่สบายทำให้ครูนึกว่า เราไม่ได้เอ้ยไม่ใช่ให้ครูนึกว่าเราป่วยไงเดี๋ยวใส่ไม่ต้องใส่แมสดิเราอยู่บ้านอ่ะใส่แมสทำไมอ่ะ ไป กัน โหย ระหว่างนี้ครูก็สอนมันมากเลยค่ะ ครูสอนมันมากเลยค่ะ ครูคะวันนี้ขอลานะโอเคจ้ะมาเรียนกันพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ วันนี้เพื่อนขาดสอง ชื่อ ยูนิแล้วก็ ลาล่านะจ๊ะลาล่าดูเลยนะ ลาล่าดูเลยนะจ๊ะดูเลยนะ อ้าวลาล่าหายไปไหนจ๊ะเนี่ย หนูอยู่นี่ค่ะ เผลอเล่นเกมแป๊บเดียวครูก็ไม่ให้เล่น อยู่นี่ค่ะคุณครูหนูกำลังเรียนตั้งใจมากเลยค่ะคุณครู ตึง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  ตึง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 หมดวิชาภาษาอังกฤษเรียบร้อย เล่นเกมมาทั้งคาบครูเผลอจับได้ซะงั้นน่ะ โดนครูจับได้ซะงั้นเลยอ่ะ วันนี้ลา เกียมยอดไปเลย ไป <laughs> ใส่ชุดเสร็จแล้ว ใช่มันจะเที่ยงแล้วไงแล้วก็ต้องไปกินข้าวใช่ ไปที่ไหนดีนะเดี๋ยวเราขอคิดก่อนแล้วกัน ถ้าไม่คิดเราก็จะไม่ไปอ่ะ อุ๊ยที่นี่ที่ไหนเนี่ยเราลืมไปเลยเราต้องไปบ้านเราเกิน เฮ้อเรางงมากเลยเราจะไปไหนดีโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปนั่นดีกว่าร้านเค้กเพราะหิวเค้กมากเลยอะ แม่แต่งตัวไม่เข้ากับร้านเลยณร้าน เค้ก ร้านเค้กร้านโปรดร้านเดิมหูย ร้านสวยขึ้นนะเนี่ยมีน้ำพุด้วย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้อันแต่งตัวไม่เข้าธีมนะคะไปซื้อมาค่ะอ้าววันนี้โดดเรียนหรือเปล่าจ๊ะไม่ค่ะวันนี้หนูมา ซื้อเค้กค่ะเพราะว่า โอเคค่ะเสร็จแล้วค่ะไปกันต่อไป ซื้อเค้กเสร็จแล้วไปดีกว่า ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วจ้าณหลังจากซื้อเค้กเสร็จณบ้านของผู้หญิง เฮ้ยซื้อเค้กเสร็จเราก็ต้องกินเค้กสินะ ในห้องครูก็ยังไม่ได้สอนอะไรรีบหนีไปกินเค้กก่อนที่ครูจะสอนดีกว่า ทำไมเค้กอะไรกินบ้างนะโอ้ยมีสตรอเบอรี่เค้กแล้วก็ชีสเค้กกินชีสเค้กก่อนแล้วกัน ชีสเค้กก็อร่อย เข้าห้องก่อนดีกว่าเราไม่อยากกินสตรอเบอรี่อ่ะแต่เราก็ซื้อมาแล้วนี่นะ เฮ้ยลืมซื้อปลาทูมาให้แมวเฮ้ยลืมครั้งที่ร้านแล้วนะเนี่ยเมื่อวานก็ลืมซื้อโห แมวสั่งทูน่าไม่ได้กินทูน่าโอ้เสียดาย เฮ้ยโลคะเลทเลย ครูคะอุ้ยเราลืมเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุดกันไปชุดนอนเดี๋ยวครูจะคิดว่าเราไปเที่ยวแอบหนีโดดเรียนมาไปเอานี่ไงนี่ไงชุดนอน นี่เรียบร้อยแล้วไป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  ขอโทษนะคะวันนี้เลทเลยค่ะเพราะว่าเพิ่งตื่นค่ะเพิ่งตื่นเลยค่ะเพราะว่าไม่ทันนะคะขอโทษด้วยค่ะ วันนี้ขอลานะคะครูส้มสีจบส้มสีอะไรคะครูส้มสีขอนะคะขอนะคะเดี๋ยวหนูก็จะเรียนทางออนไลน์นี่แหละค่ะครูเปิดคอมไว้ด้วยนะคะหนูก็จะดูค่ะ โอเคจากครูก็เปิดให้นักเรียนดูทุกคนนั่นแหละ ไหนดูซิโอ้โห หลังจากเรียนเสร็จไปเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่า วันนี้มีงานไปเที่ยวไหนบ้างนะ ใส่ยูคาตะทั้งวันเลยดีกว่า ชอบชุดนี้แม่ซื้อให้ใหม่ชุดยูคาตะน่ารักเดี๋ยวไปห้องครัวดีกว่าณห้องครัว
ห้องครัว
โอเคนะห้องครัวเฮ้ยกินชีสเค้กไปแล้วแล้วก็ต้องมากินสตรอเบอรี่เอ้ยไม่ใช่สตรอเบอรี่ชีสเค้กสิมันต้องเป็นอะไรนะเค้กสตรอเบอรี่ใช่ไหมอ่ะ
ไม่ได้กิน chicken อะไรวะ
โอ้ไข่บดเขากิน chicken
กิน egg ก็บอก
ไม่ได้กิน egg ไม่ได้กิน
ไข่ก็บอก
egg จ้าอันนี้ฉันคุยกับเพื่อนอยู่นะจ๊ะ
กิน drink วิสกี้เปล่าวะ
โหยเพื่อนอยู่ได้แล้วจ้าเดี๋ยวฉันจะกินก่อนนะบ๊ายบายนะเพื่อน ไหนนะสตรอเบอรี่เค้กโอ้โหทำไมมันใหญ่แบบนี้เนี่ยแต่อร่อยแฮะ เพื่อนฉันกินเสร็จแล้วนะมาคุยกันต่อเร็ว before แปลว่าอะไรอะเพื่อน เพื่อนได้ยินใช่ไหมอ้าวเพื่อนวางสายเฉยไปละ
เว้ยเพื่อนไม่ใช่เพื่อนจริงหรอเพื่อนเท็จหรอ
เอาเพื่อนยังไม่วางสายอ่ะเพื่อนเพื่อนลืมหรือเพื่อน ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเพื่อนไปแล้วเพื่อนไม่อยู่แล้วเพื่อน
ไปสวรรค์เลย
เฮ้ยเพื่อนไม่เอาดิไม่ไปสวรรค์ดิเพื่อนไม่เอาไม่ฉันก็จะอยู่โลกนี้ฉันจะไปทำไมสวรรค์นรกเพื่อนฮะเพื่อน
ไปนรกเลย
เพื่อนเนาะเพื่อน แล้วบอกว่า
ไป
เอ้ยไม่ได้ไปสวรรค์ไม่ได้ไปนรกแต่ฉันอยู่บนโลกเนี่ยแกคิดไหมไม่งั้นแกก็ไปอยู่สวรรค์ไปอยู่นรกเลยดิฉันอยู่บนโลกแกก็อยู่บนโลกแกคิดไหม
โกทูเดอะมูนเลยไปดาวไปดวงจันทร์เลย
แกคิด ก็แกก็ไปเองดิฉันไม่ไปหรอก ฉันจะอยู่โลก ฉันไม่ไปหรอกอะไรก็ไม่รู้มูนอะไรฉันไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษเว้ย
On the moon อ่ะ
โอ้อยู่นี่ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษเลยเหรอ
ไม่อยู่ไม่เข้าใจเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ไก่
มีไม่เข้าใจมีไม่เข้าใจมีไม่เข้าใจจ้ะ แค่นี้ก่อนนะเพื่อนเราลืมจะไปซื้อปลาทูให้แมวแหละ
หัว
ไปซื้อปลาทูให้แมวกันเอ๊ะแล้วร้านขายของชำมันมีไหนเนี่ยงงเลยอ่ะ
ชอบไหมเขา
ไหนดูดิในอินเทอร์เน็ตอุ้ยตายแล้วนี่มันคาบอะไรเนี่ยอ๋อลืมไปพักเที่ยงโหแล้วไปเลยนะเนี่ยถ้าฉันไปต้องหน้าคอมทั้งที่ครูอยู่เนี่ยฉันก็ตายแน่เลยดูดิ ร้านขายของชำใกล้โตเกียวเฮ้ย มันใกล้เลยนะเนี่ย โอเคไปละ เมื่อซื้อปลาทูให้แมวและให้อาหารแมวเสร็จ เฮ้อเรียบร้อยแล้ว
ปลาทูปลาที
โหย โอ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งโทรฉันกำลังจะให้อาหารแมวฉันให้อาหารอะไรขอโทษเพื่อนแค่นี้ก่อนเด้อ ฮะ แกฉันให้ปลาทูแมวฉันไม่ได้ให้แกจะเล่นมุกปลาวันปลาทูปลาทีปลาโฟอีกแล้วเหรอแกไม่ต้องเล่นมุกนี้ เฮ้ยฉันเจอตังไว้บนโต๊ะฉันเนี่ยเอาฉันก็ลืมว่าฉันเก็บไว้โอ้ได้หนึ่งเท่าไหร่เนี่ยฉันก็ลืมไปละฉันไม่ได้นับขอโทษฉันนับหน่วย10 ร้อยพันหมื่นแสนล้านไม่เป็น <laughs> เพื่อนเพื่อนหยุดนะเพื่อนเดี๋ยวเราจะอาบน้ำก่อนเพื่อนหยุดวางสายก่อนเพื่อนหยุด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 แค่นี้ก่อนนะเพื่อนฉันจะอาบน้ำเอ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งหัวเราะดิวางสายไปแล้วก็ดี ไปอาบน้ำก่อนเฮ้ยเพื่อนแกหยุดวางอ่ะฉันอาบน้ำอยู่นี่ฉันไม่กล้าเปิดกล้องให้แกดูเนี่ยฉันอาบน้ำอยู่
เฮ้ย อาบน้ำนี่โป๊ไหม
ก็โป๊ดิแกจะมาโทรหาฉันเลยตอนนี้เนี่ยฉันอาบน้ำอยู่ เดี๋ยวค่อยโทรมา สับเพียวเมา โอ้ยสบุยสบุยสบายสบายสบีเอ้ยอะไรสบายสบายเนี่ยฮะเพื่อนเอ้ยฉันพูดเองกับตัวเองเนี่ยฉันเป็นบ้าหรือไงฉันก็งงตัวเองจริงๆวันนี้โดดเรียนมาสนุกมากเลยนะเนี่ยแล้วก็ครูก็ไม่ว่าอะไรเนี่ยเพราะฉันลาครู พรุ่งนี้ไปโดนครูด่าแน่ๆเลยวันนี้พรุ่งนี้ฉันก็จะลาทั้งสัปดาห์เลยให้ครูมันลืมเรื่องของฉันไปเลยแล้วก็ดีมากเลยเดี๋ยว ใส่ไปปั่นไปไหนดีอ่ะไม่อยากไปอยู่บ้านนี่แหละ หาอะไรกินดีแล้วก็กินเค้กไปแล้วนี่เดี๋ยวถ้าตอนเย็นเราค่อยไปซื้อใหม่แล้วกัน
ถึงวันมีความสุขกับเขาเดียว
อะไรเนี่ยเพื่อนหยุดดีเพื่อนหยุดดีเพื่อนฉันบอกให้วางสายแล้วแกมองหน้าฉันทำไมเนี่ยฮะเพื่อน
วิดีโอนี่ตัดต่อคนเดียวได้หมดอะ
เพื่อนฉันบอกให้แกเงียบเพื่อนเพื่อนหยุด เพื่อนหยุดเพื่อนไปคุยกี่สายนะคะเพื่อนเพื่อนฮะหยุดหยุดแกวางสายก่อน keep quiet เฮ้ยเพื่อนอ้าวเพื่อนวางสายไปละดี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 เดี๋ยวโทรหาเพื่อนคนใหม่ เพื่อนฮัลโหลเพื่อน เพื่อนได้ยินฉันไหมเนี่ยอ้าวไม่รับสายฉันคุยกับตัวเองแทงแทงเพื่อนฮัลโหลเพื่อน เพื่อนอะคนนั้นอะ
เพื่อนหน่อยแล้วเพื่อนคนสุพรรณนะเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ก่อนสุพรรณคนเชียงใหม่
โอ้โห
แฮ่อะไรล่ะนี่เธอก็พูดได้นะเนี่ย
มาเนี่ยว่าคนภาคใต้
ไม่ เพื่อนเพื่อนมาคุยอะไรกันพรุ่งนี้โดดเรียนไหม
เป็นพลื้อแรงพันนั้นนะ
อะไรฉันไม่ใช่คน พัน อะไรฉันฟังไม่รู้เรื่องเป็นคนเชียงใหม่
ไม่หวังไหม
เพื่อน เพื่อนเพื่อน ฟังไม่รู้เรื่องแล้วหยุดหยุดหยุดวางสายวางสาย
นั่นเพื่อนเพื่อนน้องนั่งนั่นไง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วพ่อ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 หยุดพ่อหนูขอวางสายก่อนนะหนูจะไปคุยกับเพื่อนพ่อหยุด
นี่ไงเพื่อนหามวับวับอยู่เนี่ย
โอ้ยเพื่อนเดี๋ยวหนูก็ไปหาเพื่อนอยู่แล้ว
โอ้หมดละ
ลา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 โอ๊ยทำไมหัวฉันโดนกำแพงอย่างนี้ เมื่อกี้จำได้ว่าไปซื้ออาหารให้แมวฉันก็มานั่งเล่นคอมจำได้นะ เดี๋ยวนั่งดูการ์ตูนแป๊บหนึ่งดีกว่าเดี๋ยวนะมันอ้าวฉันลืมอ้าวฉันลืมจ่ายค่าไฟเฮ้ยจบกัน ฉันลืมจ่ายค่าไฟแล้วเดี๋ยวไปดูดิค่าน้ำฉันจ่ายยัง โอ้จ่ายแล้วนี่ ไหนดูค่าน้ำดิจ่ายยัง โอ้โหจ่ายแล้วเลยโห อยากจะอ่อนเซนอ่อนเซนอะไรละออนเซนโห วันนี้สนุกมากๆเลยที่ฉันได้มาเล่นเนี่ย แล้วเพื่อนดิฉันเนี่ยก็ เสียงแบบนี้ ฉันไม่คุย
แต่กับข้าวเต็ม
กับเพื่อนแล้วนี่ก็มันเป็นอะไรคะแมวคะ
เต็มตู้กับข้าวอะ
คุณแมวคะหยุดค่ะคุณแมวฉันไม่ได้เตะคุณคุณจะถอยทำไมคุณแมวหยุดค่ะคุณแมวคุณอย่าทำได้ไหมคะสาธุค่ะคุณอย่าทำสาธุนะคุณแมวอย่าเลยคุณแมวคุณแมว
ขว้างเนี่ยขว้างกันเนี่ย น้องหัวปีกันเนี่ยพ่อหัวปีกอะ
คุณแมวคุณแมวก่อนค่ะคุณแมวค่ะคุณแมวค่ะคุณแมวแค่ อะไรเนี่ยเพื่อนโทรมาทำไมเนี่ยเพื่อนโทรมาทำไมเนี่ยเพื่อน อ้าวโท
อันหลานไอ้
รมาแล้วเดี๋ยวก็วางแล้วอะไรเนี่ยเพื่อน
ที่นี่ก็อู้เก่ง แต่พี่
ตอนนี้กี่โมงเนี่ยโอ้โห 2 ทุ่มแล้วเราอาบน้ำเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดก่อนนะจ๊ะ แล้วฉันบอกใครเนี่ยฉันไม่ได้คุยกับเพื่อนนี่อ๋อเพื่อนยังไม่วางสายจ้า
ที่มันในที่เขา
อะไรเนี่ยเพื่อนฉันจะนอนแล้วนะ เพื่อนฉันจะนอนแล้วเพื่อนหยุดค่ะเพื่อนหยุด ค่ะทุกคนส่วนนี้สำหรับอะไรเนี่ยทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
64
subscribe นะคะบ๊ายบายคลิปนี้มีเสียงรบกวนนะคะอย่างที่ฟังเลยค่ะ เสียงบ๊ายบายค่ะคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยสนุกนะแต่ ฉากหลุดไปหลายฉากมากขอโทษนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะบ๊ายบาย